เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยท่านผู้ชมไปเลือกซื้อกันนะครับ เป็นที่ปลูกบ้านครับ แปลงนี้วิวภูเขาสวยงามมาก ด้านหน้าติดถนน ถนนใหญ่ครับ เดินทางสะดวกสบาย ปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมปลูกสร้างได้เลย แปลงข้างๆกันเนี่ยนะครับ ทำนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ถูกๆ สวยๆ อย่างนี้ครับ แปลงนี้ขายเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง พื้นที่ สอง งานกับ สามสิบสี่ ตารางวาครับ ติดถนนใหญ่ น้ำไหลไฟสะดวกแน่นอน มีเพื่อนบ้าน ด้านหลังวิวภูเขาสวยงามมากๆ ตัวที่ดินพร้อมปลูกบ้านได้เลยนะครับ แต่ก็มีโครงสร้างให้หนึ่งหลังนี่ครับ ตามนี้ครับ มีโครงสร้างหนึ่งหลัง ปรับปรุงรีโนเวทอยู่อาศัยกันได้ หรือจะทำเป็นโรงเก็บของร้านค้าร้านขายของร้านก๋วยเตี๋ยวเหมาะเลยครับ มีหลังคา มีพื้นที่โล่งๆ ใกล้หมู่บ้านผู้ใหญ่ครับ ห่างจากสาธารณสุขหมู่บ้าน สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง โรงพยาบาล ห้าร้อย เมตร ห่างอบต สอง กิโล ใกล้ตลาดสดธนาคาร ใกล้ตัวอำเภอ สิบเก้า กิโลเมตรครับ ห่างที่ว่าการอำเภอหนองม่วง สิบห้า กิโล ห่างโลตัส สิบหก กิโล บิ๊กซี ยี่สิบ กิโล ห่างจากตัวจังหวัดลพบุรี หกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้อยู่จังหวัด ลพบุรีนะครับ ท่านใดมองหาที่หาบ้านสวนนี้อยู่ก็ไปดูกันก่อนได้ บรรยากาศดี วิวดี ราคาคุ้มๆ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้าครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ